สวัสดีท่านผู้ชมยัง
สวัสดีครับ
โอเค วันนี้ให้น้องผิงมาสาธิตคูผู้ฉวนนะครับ เป็นพื้นฐานของการฝึกศิลปวิทยายุทธจีนนะครับ ฝึกพลังขาฝึกกำหนดทิศทางของหมัดสายตานะครับ โอเค พร้อม ปึ๊บ ปึ๊บ นี่กงกู้นะครับนี่เราเรียกว่ากงกู้นะฮะ ขาต้องชันเรียบนะครับ ต้องมาต้องเรียบนะครับ ตรงนี้ต้องตึงโอเค กู้ครับใหญ่ยิ่งใหญ่ครับ ครับท่าต่อไปปึ๊บ ปึ๊บ เห็นไหมฮะ หลังตรงนี้ต้องตรงนะครับสำหรับผู้ฝึกใหม่นะครับเท้า ต้องชี้เป็นเลข11นะครับเนี่ยแล้วหลังตรงนี้ต้องตรงนะฮะ ด้านหลังนี้ต้องตรงนะครับกำปั้นชี้ไปด้านหน้ามือป้องด้านบน ครับ ฮึบ แล้วก็นั่งไขว้นะครับนั่งไขว้ นั่งไขว้นะครับนั่งไขว้แล้วกำหมัดให้นิ่งให้นิ่งฮึบฮึบมีพลังนะครับ พอ แล้วก็ยกขานะครับมือตูรี่ปู้นะครับยกขาตรง ฮึบ ขานี้ต้องเรียบนะครับเรียกว่าปูปูนะครับมือ ต้องยืดเฉียงยืดให้เต็มนะครับ ขึ้น นี่ซีปู้นะครับ ต้องยืดออก ย่อย่อย่ออีก น้ำหนักอยู่ขาหลังนะครับ ต่อไป มวยชุดนี้เนี่ยจะทำไปกลับนะครับเมื่อกี้มาแล้วเราไปทำกลับปึ๊บ มา นะครับ ตัวตรงศีรษะตรงโอเคมือป้องไว้ เก็บ อ๋อ สายตามองไปกับหมัดนะครับสายตา นะฮะสายตา นะฮะแน่วแน่ครับมีพลังฮึบ ยืนให้นิ่ง ไป เท้าเรียบนะฮะ ครับสำหรับใครมีลูกหลานนะครับลูกเด็กๆเล็กๆสามารถอยากใช้ เราออกกำลังกายในท่าเหล่านี้ได้นะครับเป็นการฝึก วูซูหรือวิทยายุทธจีนเบื้องต้นนะครับไป ย่อ โอเคนะครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วครับ สำหรับวันนี้นี่ก็เป็นคลิปสำหรับ พื้นฐานการฝึก ศิลปะวิทยายุทธจีนนะครับเรียกว่าท่าม้านะครับท่าม้าต่างๆที่ใช้อยู่ในกระบวนท่าได้ลำของ หมัดมวยวิทยายุทธจีนต่างๆนะครับสามารถนำไปให้บุตรหลานฝึกกันได้ สวัสดีครับ